สวัสดีค่ะทุกคน หมอแนนเสน่ห์ณหน้าทองนะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามว่าหมอแนน วันนี้หมอแนนจะมาเล่าว่าทำไม แนน อีแนน หรืออีแนนนั่นแหละ <laughs> ที่ใครๆเขาเรียกกันสมัยก่อน ตอนนี้มาเป็นหมอแนนนะ ทำไมถึงมาเป็นหมอดูได้ เราจะมาเล่า มีใครอยากจะฟังไหม ถ้ามีใครสนใจอยากจะฟัง กดติดตาม กดหัวใจให้ด้วย นี่เป็นนักคอนเทนต์ละหนึ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่าแล้วนะ ก็คือว่า ต้องบอกก่อนว่า เขาเรียกว่าบรรพบุรุษครูบาอาจารย์อะของบ้านเราอะมีมายาวนานและมีของแบบนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นเราเรียกว่าเป็นความพิเศษดีกว่านะหมอแนนจะเรียกว่าเป็นความพิเศษที่เขาเลือกดีกว่านะ ก็คือถูกเลือกกันทั้งตระกูลแหละ เพราะว่าก็เหมือนลูกหลานทางใต้ก็คืออาจจะแบบคล้ายๆครูหมอตาพานบุญครูหมอแม่ทานโนราตาพานหรืออะไรก็ตามนะ ก็คือ ก็อย่างที่บอกแหละ มันเป็นการถูกเลือก แต่ถามว่าทำไมเราถูกเลือก เดี๋ยวมาฟังต่อนะ จริงๆแล้วยายเรามีลูกหลาน10คนนะ มีลูก10คนไม่ใช่มีหลานไม่ใช่มีลูกหลาน10คนพูดผิด มีลูก10คนแล้วแม่เราเป็นคนสุดท้อง แล้วเราเอง ก็อยู่กับยายตลอด อยู่กับยายจะเรียกว่าหลานรักยายก็ได้นะ <laughs> ที่บ้านก็จะเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเห็นเป็นตำหนักพาไปตำหนักพาไปไหว้ครูอะไรเงี้ย ก็คือจะเห็นมาตลอดตั้งแต่เด็กเนาะ ก็จะมีเรื่องราวแบบเนี้ยมาอยู่ตลอด แล้วพอเราโตขึ้นเป็นวัยรุ่นน่ะ เราก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ลบหลู่นะ แต่แค่ไม่ได้ เข้าหาเรื่องแบบนี้เยอะอะ ไม่ได้เข้าหาเรื่องแบบนี้เลย แทบจะเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งเลยก็ได้ ถ้าคนรู้จักสมัยก่อนก็คือจะเรียกว่าอีแนนมันแรงมาก แรงสุดๆ คือแรงแบบ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่สนสวรรค์เทวดาอะไรทั้งนั้น แล้วมันก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับตัวเรา ที่จะต้องมา นี่จ้ะ อยู่กับข้างหลังนี่ไง ปู่ฤาษีนารอดนี่ไง จริงๆมันยาวมากเลยนะ อยากจะทำเป็น EP 1 EP 2 EP 3 ก็สรุปว่าอันนี้เป็น EP 1 ก่อนนะ ถ้าใครอยากจะตามก็เดี๋ยวไปตาม EP 2 3 4 5 6 ยาวๆกันเรื่อยๆไป ทุกวันนี้หมอนั้นก็รับดูดวงทางโทรศัพท์ แล้วก็ลงณหน้าทอง ก็ทำมาประมาณ 3-5 ปีแล้วนะ โอ้ยกว่าจะผ่านเรื่องราวมาเป็นหมอดูได้นะ ฉันดราม่าเยอะมากเธอดราม่าทั้งของตัวเองภายในภายนอกคือดราม่าเยอะมากค่ะ กว่าจะมาเป็นหมอแนนเสน่ห์ณหน้าทองไม่ง่ายเลยจริงๆนะ แล้วถามว่าแม่นไหม เดี๋ยวเจอกัน